สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้จะพามาจับหัวขโมยค่ะ ขโมยที่จับเมล็ดผักเรา กินเมล็ดผักเรา นี่ไง ทาดา มันตัวใหญ่มาก แหม เพาะไว้ซะตั้งเยอะ ดู ดูเขากินค่ะ นี่เมล็ดฟักทองนะคะเนี่ย อืม ไม่เป็นไรเพาะเอาใหม่ ดูดู นี่ตัวน้อย ขุดได้แค่นี้ นี่ตัวแม่ค่ะ อาจจะตัวแม่หรือเปล่า นี่คือผลงานที่เขา ขุดคุ้ยหาเมล็ดผักที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ นี่ ตัวใหญ่ หงายท้องและแง่งบ่ คักบ่ นี่ ขอบคุณ <coughs> ที่ดักหนูนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ข้างในก็ใส่พีนัทก็คือถั่วนะคะ แล้วก็เนย เนยถั่ว เอาเนยถั่วใส่ก่อน แล้วก็เอาเมล็ดถั่วใส่เข้าไปข้างใน เพราะหนูเขาชอบ แต่ก็ยังดีที่จับหัวขโมยนี้ได้ วันนี้ได้ตั้งสองตัวนี่ ตัวแม่กับตัวลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> พรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง เมล็ดผักเราโถ เพาะไว้ซะดิบดี แต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆ นี่ ขอบคุณเมล็ดถั่วที่ดักหนู เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก อาจจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันมีที่ดักหนูแค่สองอัน ก็จับได้แค่สองอัน นี่อาจจะเป็นลูกนะคะ ตัวเล็กๆ หรืออาจจะเป็นสองผัวเมียก็ได้ โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ